สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับ การปิดเครื่องทีวี SHARP Android นะครับสำหรับรุ่น 2T-42 EG2X นะครับ นะฮะในการปิดเครื่องสำหรับรุ่นนี้นะครับ แบบถูกวิธีนะครับ ให้เรากด ปุ่ม power ที่รีโมทนะครับ ค้างไว้นะครับ เป็นเวลาประมาณ 2 วินะครับ ครับเห็นไหมฮะจะมี ที่หน้าจอสังเกตที่หน้าจอนะครับ จะมี ข้อความนะครับ ปิดเครื่องคุณต้องการปิดการทำงานหรือไม่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะฮะให้เรากดเลือกไปที่ ปุ่มตกลงนะครับ กดโอเคที่รีโมทนะครับหนึ่งครั้งนะฮะ ตัวเครื่องจะทำการปิดเครื่องนะครับ แบบถูกต้องนะฮะ ซึ่ง ในรุ่นก่อนๆ ที่ผ่านมานะครับ จะยังไม่มีตัวปิดเครื่องแบบนี้นะครับนะฮะ จากนั้นให้เรากดโอเคที่ปุ่มตกลงนะครับ ตัวเครื่องจะทำการปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้ นะฮะ นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะ บูตขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นหน้าจอตัว Android นะฮะ รอสักครู่นะฮะ ครับ เครื่องจะทำการรีบูต ตัวระบบ Android ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การปิดเครื่องแบบนี้นะฮะจะเหมือนเราปิดเครื่อง แบบถอดปลั๊กนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวเครื่อง ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ